สมาร์ทโฟน Galaxy ของ Samsung ที่หลายคนรอคอยอาจจะต้องจ่ายแพงขึ้นในอนาคตอันไกล คุณรู้ไหมว่าปัญหานี้มาจากอะไรที่มองไม่เห็นแต่ส่งผลกระทบต่อกระเป๋าเงินของเราโดยตรง มาดูกันว่าทำไมต้นทุนการผลิต DRAM ซึ่งเป็นหน่วยความจำหลักในโทรศัพท์มือถือ จึงเพิ่มสูงขึ้น และเรื่องนี้จะนำไปสู่การขึ้นราคาสมาร์ทโฟนของ Samsung ยังไงบ้าง ผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆทีละขั้นตอนนะครับ ก่อนอื่นลองนึกภาพ DRAM ดูสิครับ มันคือหน่วยความจำชั่วคราวที่ช่วยให้โทรศัพท์ของคุณทำงานได้อย่างลื่นไหลไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกม หรือเปิดแอปต่างๆ ถ้าคุณเป็นมือใหม่ ในโลกเทคโนโลยีลองคิดง่ายๆว่า DRAM เหมือนกับสมองชั่วคราว ของโทรศัพท์ที่จำข้อมูลได้เร็วมาก แต่ไม่ได้เก็บข้อมูลถาวรแบบ Flash Memory ปัญหาคือตอนนี้ Samsung เริ่มเปลี่ยนการผลิตไปเน้นหน่วยความจำประสิทธิภาพสูงชื่อ HBM ซึ่งออกแบบมาเพื่อเซิร์ฟเวอร์ AI ที่ใช้ในการเรียนรู้ของเครื่องจักรเช่นการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ หรือระบบสมาร์ทคอมพิวเตอร์ที่เฮฮอในในหนังไซไฟแต่การโฟกัสไปที่ HBM นี้ทำให้กำลังการผลิต DRAM แบบปกติลดลงจนเกิดภาวะขาดตลาด และราคาก็พุ่งขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับทั้ง ดี ดี อาร์ สี่ และ ดี ดี อาร์ ห้า รุ่นการผลิต DRAM ที่พัฒนามาเรื่อยๆเพื่อความเร็วและประสิทธิภาพที่ดีขึ้น และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้าม ไม่ใช่แค่การขาดตลาดจากสายการผลิตที่เปลี่ยนไปแต่ยังรวมถึงภาษีนำเข้าที่ปรับเพิ่มขึ้นอีกด้วย ซึ่งเป็นปัจจัยภายนอกที่ยิ่งทำให้ต้นทุนสูงขึ้น สำหรับมือใหม่ลองยกตัวอย่างง่ายๆครับ ถ้าคุณชอบเล่นเกมมือถืออย่าง พับจี หรือ Genshin Impact การมี DRAM ที่เพียงพอและราคาถูกจะช่วยให้เกมโหลดเร็วขึ้น แต่ถ้าราคาส่วนประกอบสูงขึ้นบริษัทก็ต้องปรับราคาสินค้าสุดท้ายเพื่อไม่ให้ขาดทุน แต่จุดที่น่าสนใจและอาจสร้างความถกเถียงคือการตัดสินใจของ Samsung นี้ จะกระทบกับสมาร์ทโฟน ระดับกลาง และล่างเป็นหลัก เช่น Galaxy A Series หรือ Galaxy M Series ที่หลายคนในกลุ่มผู้ใช้ทั่วไปเลือกซื้อเพราะราคาไม่แพงเกินไปคุณคิดว่าบริษัทเทคโนโลยีใหญ่ๆ อย่าง Samsung ควรให้ความสำคัญกับซอฟต์แวร์ และนวัตกรรม AI มากกว่าการรักษาราคาถูกๆ หรือเปล่า หลายคนอาจเห็นด้วยแต่บางคนอาจเถียงว่า มันเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคที่ไม่ได้ร่ำรวยเท่าไหร่ ปัญหานี้คาดว่าจะวงเวียนไปอีก สอง ปีอย่างน้อย แม้ Samsung จะพยายามขยายกำลังผลิต HBM ด้วยแต่ก็ต้องใช้เวลาอีกปีกว่าทุกอย่างจะกลับสู่สภาวะปกติ จากรายงานล่าสุดของแฮงยังและ เก้า ห้า Google ลิงก์ในที่มา Samsung กำลังพิจารณาขึ้นราคาโทรศัพท์ในช่วงเริ่มต้นและปานกลาง ซึ่งอาจหมายถึง Galaxy A Series ที่หลายคนรอเปิดตัวใหม่ๆ แต่สำหรับรุ่นเรือธงอย่าง Galaxy S Series ที่มีฐานผู้ใช้ระดับพรีเมียมน่าจะไม่ได้รับผลกระทบเท่ากัน เพราะมูลค่าที่สูงกว่าเดิมอยู่แล้วยังไงก็ตาม ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าการขึ้นราคานี้จะขยายไปถึงรุ่นอื่นๆ หรือไม่และจะส่งผลอย่างไรต่อตลาดสมาร์ทโฟนโดยรวม คุณเห็นด้วยกับการตัดสินใจของ Samsung หรือไม่ ถือว่าเป็นการปรับตัวตามตลาดที่สมเหตุสมผล หรือเป็นการหารายได้เพิ่มจากผู้ใช้ที่ไม่ได้เตรียมตัว หรือบางทีคุณมีมุมมองอื่น เช่นการลงทุนใน AI ที่จะนำไปสู่เทคโนโลยีที่ดีกว่าในที่สุด มาแชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์กันนะครับ เพื่อแลกเปลี่ยนมุมมองและเรียนรู้จากกันและกัน